ทำให้เกิดอะไรขึ้นทำไมเราถึงต้องแบบรีบไปแจ้งความเกิดใครมาโทรมาผู่อะไรอย่างเงี้ยครับก็มีคนโทรเข้ามาปัวนะคะว่าเอ่อแบบประมาณว่าฝากบอกเอมี่ด้วยนะว่าชื่อเสียงเอมมี่จบหมดแน่วันที่หนึ่งนี้อะไรประมาณเนี้ยอันนี้มันคือคนที่เป็นศัตรูเราหรอหรือยังไงหนูก็ไม่รู้ว่าใครเป็นศัตรูกับหนูนะพี่เพราะหนูไม่เคยเป็นศัตรูกับใครจริงๆแล้วคือ มันก็มีหลายๆคอมเมนต์นะที่บอกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเอมมี่เขาก็อยู่เฉยๆนะแต่ทาไมต้องมีคนเข้ามาแบบว่ามาแบบมาทําให้เอมมี่ต้องเป็นแบบนี้แล้วเราสืบเรืยงว่าเขาเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะก็มีก็ <c oughs> เขาก็มีเอารูปมาโพสตอย่างโน้นอย่างนี้ทําให้เอมมี่มีความรู้สึกว่าเราเฮ้ยเราเสียจริงๆนะตรงนี้ <c oughs> อะไรอย่างเงี้ยคะ่ะก็ไปตามทุกๆเพจอะไรอย่างเงี้ยค่ะเห็นเขาว่าเป็นคนจะต้องเราหรือเปล่าที่จะมาเตรียมโงงานตรงน ถ้าถามว่าหนุ่มในสต็อกไหมหนุ่มไม่ได้สวยอะไรขนาดน,นั้นนะพี่แต่เอาเป็นว่าเป็นเป็นคนที่เขาเคยเคยเคย,เคยรู้จักกันดีกว่าถ้าถามว่าหนุ่มๆเยอะไหมคือเมื่อก่อนเยอะมากบอกเลยไม่สวยแต่ไม่ว่างขอกเขาดีจริงๆอันนี้เขาโทรมาเราก็รู้ว่าใครเป็นคนหนูรู้ค่ะรู้แล้วก็ตอนนี้เอมี่อยากจะขอขอเขานะเราจะพูดกันแบบดีๆว่าเฮ้ยหยุดเถอะสิ่งที่คุณทำอะอดีตทำร้ายเอมี่ไม่ได้เอมี่เอาปัจจุบัน เอมี่เอานะณวันนี้ในสิ่งที่เอมี่เป็นอยู่ในสิ่งที่คุณทําอยู่เอมี่มองว่ามันไม่ลูกผู้ชายพอนะคะมันไม่แมนไม่ต้องไปจับมือกับใครไม่ต้องไปร่วมมือกับใครณวันนี้เอมี่เลือกคนที่เป็นพ่อของลูกณวันนี้เอมี่เลือกคนที่ใช่ณวันนี้ mm hmm. เียนด้วยหรอที่ผู้หญิงที่ผู้หญิงคนหนึงที่ใครๆเขาก็มองว่าแรงจะมีสิลธรรมไม่แย่งหัวใครเมียใคร ผิดแน่หรอที่ผู้หญิงคนหนึ่งที่แรงแรงที่ใครๆก็บอกว่าแรงไม่ยุ่งกับผู้ชายที่มีทะเบียนสมรสหรือมีภรรยาแล้วใครๆก็มองว่าหนูแรงนะแต่หนูไม่ได้แบบหนูไม่ได้เป็นแบบนั้นอ่ะสรุปว่าเป็นผู้หญิงเหรอคะที่โทรมามันมีทั้ทงผู้หญิงทั้งผู้ชายค่ะแต่ว่าไอ้นี่พูดเหมือนแบบว่าเป็นคนที่เคยมีเรื่องกันก็คือคนที่เป็นภรรยาเก่ามันมันมัน,ม,นมันมีการร่วมมือกันเกิดขึ้น มันมีการรวมตัวกันเกิดขึ้นณนะวันนี้เอมี่บอกเลยคุณจะขุดอะไรมาจะเอาอะไรมาอาดีตทำร้ายเอมี่ไม่ได้แต่แค่ทำตอนเอนี่คลอดลูกแล้วได้ปะไม่อยากก็ไม่คได้แต่อยาแฟนเก่าเราทำไมเราไปหานบกเขาหรือว่าไงทำไมเขาไม่ใช่แฟนเก่าคืออย,อย่างที่บอกที่เห็นเห็นอนะเอมี่มีแฟนน้อยมากนะเพราะเวลาเอมี่คบใครเอมี่คบนานการที่ใครจะบอกว่าเอมี่เป็นแฟนเขา มันต้องทั้งสองฝ่ายยอมรับปะไม่ใช่คุณพูดอยู่ฝ่ายเดียวการที่คุณเอาแชทเก่าๆเมื่อตั้งไม่รู้กี่ปีมาพูดมาโพสต์มาทําให้เอมี่เสียหายไม่มีผลต่อเอมีคมมออม่ค่ะเขาไม่ดีเราแต่เราไม่ได้เลือกเขาเขามีคี่เขาเป็นครอบครัวเาเขาเขามีภรรยาของเขาอยู่แล้วด้วยถ้าคุณไม่อยากคือเอาตรงๆเอมี่ไม่อยากพูดมัน ก็มีหน้าที่การงานที่ดีอย่าทําให้คําว่าราชการต้องเสื่อมเสียเพราะคนดีๆก็มีเหมือนกันอย่าทําให้คําว่าราชการต้องตกต่ำเพราะคุณคนเดียวหน้าที่การงานที่คุณได้มาทุกอย่างมันมันก็แลกมาด้วยด้วย,ด,วยด้วยน้ำพักน้ำแดงตัวคุณด้วยเพราะฉะนั้นอย่ามาแลกกับไอ้นี่เลยดีกว่านะวันนี้อย่ามาพูดอย่าเอาอะไรที่มันเก่าๆมาโพสต เวลาที่คุณเอามาโพสต์ทำไมไม่ไม่เอามาตอนตอนที่เอมมี่ด่าคุณด้วยตอนที่เอมมี่ไล่คุณด้วยทําไมคุณเอาแต่ตอนที่คือหนึ่งหนูเป็นคนที่บอกตรงๆเลยหนูเป็นคนที่อะไรมากกับเรื่องคําว่าบุญคุณใครช่วยหนูหนูรู้บุญคุณแต่ใครช่วยหนูแล้วทวงบุญคุณทําให้เรารู้สึกแย่ทําให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นหนี้บุญคุณเขาอยูต่ตลอดเวลาไม่ต้องช่วยหนูไม่ต้องให้หนู และเอาเวลาที่เหลืออยู่ไปดูแลภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายของคุณผู้หญิงแรงๆคนนี้ไม่ใช่ผู้หญิงที่แย่งผัวชาวบ้านไม่ใช่ผู้หญิงที่จะคอยแต่มาเอากระแสไม่ใช่ผู้หญิงที่ต่อให้คุณจะรวยล้นฟ้าแค่ไหนแล้วเอมี่จะเห็นแก่งเงินของคุณไม่ใช่เอาเวลาของคุณไปดูแลภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเมียคุณเอมี่สงสารเขานะวันนี้เอมี่บอกเลยและตัวเอมี่เองไม่ได้แย่งใครแฟนเอมี่พ่อของลูกเขาก็เอมี่ก็เคยพูดไปแล้วว่า เขาตัดกันไปแล้วแต่สิ่งที่พวกคุณยังไม่หยุดสิ่งถามกลับได้ไหมว่าพวกคุณต้องการอะไรต้องการอะไรมากกว่าถ้าจะไฟไฟตอนที่เอมี่คลอดลูกแล้วนะเวลานี้ลูกไม่กลับหัวขอโทษมันเครียดเพราะฉะนั้นอย่าถ้าคุณยังทาให้เอมี่เครียดแบบนี้แสดงว่าคุณไม่มีธรรมะในจิตใจคุณไม่มีสามัถสำนึกคุณไม่ใช่คนเราไปแจ้งควอย่างตอตรวจเราไดความว่าไงนี้อย่างนี้กับนนัอย่างตอนอย่างตอนอย่างตอนคุณนั้นที่ก็มีเมียอยู่แล้วอะเขามาสมุดรให้เราโทษนะ ไม่ใช่อะคือคือเอาตรงๆสมัยก่อนตอนที่เอมี่แย่เอมี่ก็โพสต์ขายรถไม่ว่าจ,จะเป็นซูเปอร์คาร์ไม่ว่าจ,จะเป็นอะไรก็แล้วแต่เขาทักมาเพื่อจะซื้อรถสรุปไม่มีการซื้อรถค่ะมาขอจีบค่ะอะฮะหนูขายรถไม่ได้ขค่ะอะไรนะคะหนูขายรถ <laughs> ไม่ได้ขายตัวค่ะ <laughs> แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นเอมี่ก็เลยมีความรู้สึกว่าถ้าอะไรที่คุณให้เอมี่แล้วขอให้คุณรู้ไปด้วยว่าคุณให้ด้วยความเสน่หา ไม่ได้มีการหลอกลวงให้คุณเอาเงินมาให้เอมี่ใดๆเลยแม้แต่นิดเดียวสิ่งที่เอมี่ทำบางสิ่งบางอย่างคุณอยากลงทุนเองด้วยซ้ำแต่ปรากฏว,ว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มเอมี่ก็ไปหาเพื่อนมาร่วมทุนสรุปไม่มีน้ำยาปรับผ้านุ่มเกิดขึ้นเอมี่ก็ต้องมานั่งใช้นี้จนถึงทุกวันนี้ละครที่เอมี่ทำเรื่องการอีออนเดือนนี้เนี่ยออนเดือนนี้แล้วค่ะเอมี่ก็หาเงินมาออนจนได้เพราะฉะนั้นสิ่งที่สิ่งที่เอมี่ทำสิ่งที่คุณทำ มันเกิดขึ้นจริงไม่ได้มีการหลอกลวงหรือใดๆเลยสามีขออนุญาตถามสามีของเราคนปัจจุบันเขาว่ายังไงบ้างกับเรื่องที่เกิดขึ้นสามีเขาชัดเจนพ่อของลูกเอมี่ใช่ไหมเขาเขาก็รักเอมี่มากเราอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงไม่มีวันไหนเลยที่เราจะแยกจากกันแล้วทุกวันนี้แค่เอมี่บอกว่าเดี๋ยวแม่ขออนุญาตไปซื้อของเตรียมมาให้ลูกนะไม่เอาอ่ะไม่ให้แม่ไปไหนถ้าไม่มีพ่ออยู่เขารู้ไหมว่าเราโดนแบบเขารู้ค่ะเ<ก>ขารู้ แล้วเขาว่ายังไงบ้างาเ,ขาเขาอยากจะจัดการมันหรือว่าเขาได้มีการโฮมเคีย์กับอ,อะไรยอย่างเงาเราตรงๆ<อ>แฟ<ส>นไเป็นคนใจร้อนมากแต่ณวันนี้เขารู้ว่าเราเป็นใครเราอยู่ในสถานะไหนเขาไม่อยากทําให้เราแบบเสียชื่อเสียงแล้วก็อย่างหนึ่งเราคุยกันตลอดว่าเราจะผ่านวันนี้ไปได้วยกันและเราก็ผ่านมาได้จนเราอยู่กันมาสองสองปีกว่าแล้วอ่ะม,มันมีความรษษู้สึกว่าเอมี่มองว่าพวกคุณน,น่าจะหยุดได้แล้วไม่ต้องขุดอะไรมาแฉเอมี่ไม่ต้องขู่เพราะอดีตทำ้ายเอมี่ไม่ได้ พ่อของลูกเอมี่มีแค่คนเดียวผู้หญิงอ่ะเขาเขาอยู่กับใครกินกับใครมีลูกกับใครเขารู้เขาไม่ได้มัว่วเพราะฉะนั้นคุณเอาเวลาว่างๆของคุณอ่ะไปไปดูแลภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะพวกคุณทุกคนเห็นนิ่งๆเอมี่ไม่ได้กลัวแต่แค่อยากให้พวกคุณกลับตัวแล้วก็เอาไปคิดซะกี่คนครับวันนี้มาไหนนมใครคะพ่อของลูกในช่องเเดือนแล้ว โอ้ยจริงๆพวกพี่ก็เห็นเขาตั้งนานแล้วค่ะแล้ววันนี้เขาไม่เห็นเลยฉันทำตัดได้เลยพี่ร้านพามานเปลี่ยนเป็นชื่อเราแล้วแสดงว่าเขาอ้าวทำไมรู้อ่ะเขามื่อก็พูดไอย่ะในกระเป๋าก็มีชื่อร้านพามานของเราวันนี้เขามาไม่เปิดตัวเลยเพราะหลายคนมองว่าเขาอาจจะเป็นสามีทิพย์หรือเปล่าไม่ไม่ไม่มีสามีทิพย์คือเอมี่มาว่าแฟนเอมี่จริงๆคนนี้เขาเป็นคนนอกวงการเขาเป็นคนนอกวงการแล้วก็เขาเขามีความรู้สึกว่า เขาเขาอยากอยู่ในมุมของเขาณว,วันนี้เรารักกันเขาดูแลเอมมี่ดีมากมดไม่ให้ใส่ไรไม่ให้ตอมแค่นี้เอมมีก่ก็ก็ดีใจมากแล้วไม่มีสารบีทิพย์ไม่มีผดทิพย์ใดๆเลยครับขอ,อยาถามกี่คนที่เรารู้ว่าเขารวมตัวที่บันทึกเราประมาณประมาณ 3- 4ี่คนค่ะแล้วทางตำรวจว่ายังไงบ้างครับที่เราไปอาเอ <Emmy> ็ <Emmy S 2> มมี่มีคลิปเสียงไปให้กับคุณตำรวจนะคะแล้วก็คุณตำรวจก็บอกว่าถ้าเกิดว่าในวันงานมีอะไรเกิดขึ้นก็เดี๋ยวเขา ดำเนินคดีให้เราแต่ถ้าวันนี้ไม่มีอะไรก็ก็ไม่เป็นไรแต่ก็แค่อยากจะฝากบอกว่าไม่ต้องขุดอะไรออกมาโพสต์หรือตามคอมเมนต์อะไรแล้วนะคะเพราะว่ามันไม่มีผลอะไรกับเอมี่เลยอดีตทําร้ายเอมี่ไม่ได้วันนี้เอมี่บอกเลยถ้าเกิดว่าคุณอยากจะไฝ่จริงๆคุณอยากจะงัดกับเอมี่จริงๆเอมี่มองว่าให้พวกคุณ เอาเวลาไปทําอย่างอื่นดีกว่าจริงๆค่ะอันนี้เรารีเควสเองปะครับเจ้าหน้าที่ที่มารักษาความปลอดภัยในงานนี้หรือว่าเราจ้างมาหรือว่าตำรวจส่งมา <c oughs> คก็มีพ <c oughs> ี่ี่ทางสถานีตํารวจด้วยถามว่าอยากได้ไหมอะไรเนี้ยค่ะแล้วก็พี่เดย์เขาก็เป็นห่วงเอมี่ <c oughs> ด้วยแล้วก็อย่างหนึ่งงานนี้มันเป็นการเป็นผู้จัดครั้งแรกแล้วนี่บอกว่างานเอมี่ใหญ่มากในวันนี้ทุกคนก็เลยอยากให้เอมี่ปลอดภัยนะคะตอนนี้เรื่องเราเป็นคดีวามเป็นคดีอะไรคือคือจริงๆ่ะเอมี่ไปลงบันทึกประจำวันไว้ก่อน พ,พราะเพราะกลัวว่าเขาจะทําอะไรที่มันไม่ค่าคิดแล้วเขาจะเรียกผู้กรณีเรามารับทราบข้อกล่าวหาถ้า,า,าถ้าวันนี้ยังยังไม่มีอะไรใช่ไหมคะก็ปล่อยไปตแต่ถ้าเกิดว่าตามคอมเมนต์เรายังเห็นอยู่ถ้าเกิดว่าตามเพจต่างๆเรายังเห็นอยู่เราก็จะไม่หยุดแล้วเราจะ<ต>ไม่ให้คุณทำลายอะไรเอมี่อีกแล้วแล้วตำรวจว่าไงบ้างครับสถานเราสรามารถติดเขาได้ไหมเพราะเธอบอกว่าเธอมีคลิปเสียง ที่เขามาปูกอะไรเขาบอกว่ามันยังไม่เกิดมันยังไม่เกิดขึ้นมันยังไม่เกิดขึ้นค่ะตอนนี้เป็นไงบ้างบอกว่าลูกแบบคือน้องไม่ยังน้องยังไม่กลับหัวเพราะว่าด้วยความที่แอนนี่เครียดแล้วก็เลือดไหลบ่อยมากนะคะแต่ว่าพอไปหาคุณหมอคุณบอกว่าไม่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 ได้มีอะไรก็ก็รู้สึกดีใจน้องยังดิ้นดีเหมือนเดิมน้องยังแข็งแรงแต่แค่สภาพจิตใจพอเอมมี่เป็นคือเอมมี่คนคิดมากพอสภาพจิตใจมันแย่มากๆมันทําให้เอมมี่มีความรู้สึกว่าเป็นห่วงลูก คือการมีน้องของเอมี่ครั้งนี้เองคุณหมอว่าเขาห่างกับพี่ๆเขา15ปีเพราะฉะนั้นมันเหมือนท้องแรกคุณหมอก็บอกว่าให้ระวังหน่อยแต่ไม่ได้เตรียมภาวะแท้งอะไรหรอใือไม่ค่ะไม่มีแล้วเพราะว่าเดี๋ยวเอมี่ก็เตรียมตัวใกล้จะคลอดแล้วคลอดเดือนไหนยัยค่ะคุณหมอบอกว่าเป็นพฤษภาค่ะคุณต้องไม่เครียดแล้วเนาะอ๋อเก็บใช่ค่ะใช่ไม่ใช่ไปเรียกแฟนเอมี่มายืนยันเร็ว มาตำไมฮันนี้ไม่ได้มาไม่ได้มาเร็วๆเป็นร่วนคู่งานนี้เดี๋ยวแล้วต่อบเลยไม่ไม่ไม่เพราะเป็นคนนอกวงการคนนอกวงการเขาเขามันต้องมีลูกคู่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวฟังคุณแม่ฟังลูกค่ะเดี๋ยวอลูกแม่ตอนคพคะคุณแม่ฟังลูกเขาบอกแล้วว่าถ้าถ้าอีกไม่นานเดี๋ยวพ่อออกมาเองเขาพูดแล้วคนใส่แว่นอ่ะคนใส่แว่นน่าไหนอะใส่แว่นทั้งงานเลยอะพี่มาพี่มาวันนี้ด้วยไหมคะเห็นเหรอคะคนไหนอะ ปวดปวดต้นไหนแฟนนี่ไม่มีขี้เหร่ออย่าพูดโกรกนะเอ้าได้รู้แต่ตอนนี้ร้านทำไมคะอะไรนะคะช่ยด้วยทำไมคะก็เอมี่บอกแล้วว่าเราอยู่ด้วยกัน24ชั่วโมงเอามามาวันนี้ร้านพ่มาปิดเรียกมาถ้าอยากรู้โทรค่ะโทรโทรตามเบอร์โทรขออีกเสิร์หน่อยจ้ายังไม่จบลุกไปเอามามาถามไปหมดแล้วแม่เพื่อแต่ปอทถามไปยังยังปอทอ๋อสำหรับปอทก็ คนที่แช่งเอมี่ให้ตายท้องกลมนะคะ,ะ,ะก็เรียบร้อยเอมีอ่ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วคะ่ะแล้วก็คนที่บอกว่าอเอาผู้จัดก,การมาเป็นกะลีนะคะก็เรียบร้อยตอนนี้คือแค่อยากจะบอกว่าพวกเราเป็นคนในวงการบันเทิงอยากให้ทุกคนดูพวกเราด้วยความบันเทิงแต่อย่าคอมเมนต์กันด้วยเหมือนกับว่าเอมี่ไปฆ่าพ่อฆ่าแม่คุณตายด้วยเหมือนกับว่าเอมี่ไปทําให้พวกคุณต้องได้รับความเดือดร้อนหรือเสียหาย บางทีคนเรายังไม่รู้จักหน้าตากันเลยอะ่ะอย่างที่บอกว่าถ้าวันหนึ่งอะ่ะคุณเดือดร้อนขึ้นมาเอมี่อาจจะเป็นคนเข้าไปช่วยเหลือคุณก็ได้นะอย่ากเกลียดเอมี่ถ้ายังไม่รู้จักกันแต่เมทมันห้ามใครไม่ได้อยู่แล้วแต่อย่างที่บอกนะคะว่าทุกอยาก่างครั้งนี้เอมี่บอกเลยนะว่าเอมี่เอาจริงขอโทษให้อภยัยแต่ไม่ถอนฟ้องค่ะแล้วอ,อย่างคดีเป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เราจะเอาเรื่องตอนนี้รอปทโทรกลับมาทางที่เขตพื้นที่ค่ะเขาจะส่งเรื่องทั้งหมดมาให้เอมี่ถ้าเขามาขอโทษเราพร้อมที่จะ ให้อภัยแต่ไม่ถอนฟ้องเพราะว่าเอมี่อยากให้ทุกคนเชิญสนุกกับคอมเมนต์ของคุณและเจอกันที่านค่ะค้าเสียหายไห่จิงๆิงะเอมี่ไม่ได้อยากเรียกเรียกเรียกเยอะนะก็แค่คนละแสนก็พอ,อแล้ว <c oughs> คุณแมณ่พอคุณแม่ไม่สำนูพ่อเขาจะถ่ายรูปคุณแม่ก็บอกว่ายังไม่จบใช่ให้ไปตามว่า <c oughs> คนไหนรูปแบบทีมันต้องมีพาทัเลย แม่อย่าสามตั้งแต่รูปหนึ่งเดือนนี่รูปเก็บเือนจะคลอดแล้วแม่ใจเย็นๆเดี๋ยวหลานเดี๋ยวหลานไม่กลับหัวจะได้มาเปิดตอวตั้งชื่อลูกไงว่าไงจะได้เรือกมาดีๆอะไรนะคะพ่อจะได้เห็นลูกครอบครัวแมคะเอางี้เดี๋ยวเอมี่เดี๋ยวเอมี่อ้อนเขาเดี๋ยวพี่ชายแฮ้งข้าประกาศเดี๋ยวเอมี่อ้อนเขาพ่อขาพ่อขาพี่ๆเขาอยากเห็นพ่อแล้วแหละเนาะ เขามาเปิดตัวเองมากกว่าอย่างที่บอกคนที่คบเอมี่คบนานเพราะเอมี่เป็นคนที่ตามใจแฟนอะไรก็ได้แค่น eh ั้นเองแต่คือถ้าเขาบอกว่าโอเคพ่อพร้อมละก็พร้อมที่ได้เห็นทุกคนไม่มีขวดพยปไม่มีเนยทิพยปคนเอมี่พูดจริงทาจริงมีขวดจริงก็คือมีขวดจริงค่ะแล้วตเข้ามาเดี๋ยวเราใากร้านเข้ามาอะไรนะเข้ามาเดี๋ยวฝากเอาไปละวันพาบ้านด้วยนะคะแม่โอเคค่ะ